ไม่มีไม่มี
ค่ะวันนี้นะคะมาขอบคุณนะคะ
ไม่มีครับ
คุณแม่อุนะคะ คุณครูอิ๋วนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะครอบครัวช้างน้องปุ๋ยนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้คุณยายก็มาขอบคุณนะคะ คุณครูอุนะคะ คุณแม่อิ๋วนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะครอบครัวช้างน้องปุ๋ยนะคะโอนคะแนนมาให้นะคะ เป็นค่าต้นสับปะรดหนึ่งคันรถนะคะ แม่ควานก็นะคะ มาถ่ายคลิปลงให้นะคะ คุณแม่คะ วันนี้ก็เพิ่งลงนะคะ ต้นสับปะรดหนึ่งคันนะคะ น้องปุ๋ยค่ะ คุณแม่ค่ะขอบคุณนะคะ แทนคุณตาคุณยายนะคะ สมาชิกสี่เชือกนะคะ ขอบคุณคุณ คุณครูอุคุณแม่อิ๋วนะคะ แล้วก็ครอบครัวของท่านมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ครอบครัวช้างน้องปุ๋ยนะคะ ตอนนี้เราก็ลงต้นสับปะรดนะคะ ให้ช้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ครอบครัวช้างน้องปุ๋ยนะคะ คุณแม่ค่ะขอให้บุญบารมีนะคะ เจ้าแม่เขาชีจันทร์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ จงคุ้มครองนะคะ คุณแม่อุนะคะ คุณครูอิ๋วนะคะ และครอบครัวของท่านนะคะ ให้ท่านประกอบกิจการสิ่งใดนะคะ ขอให้ท่านเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คุณแม่ค่ะ ตอนนี้ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตาครอบครัวช้างน้องปุ๋ยนะคะแม่ขวัญก็ขอบคุณท่านมากๆนะคะ ที่ท่านนะคะเมตตาครอบครัวช้างของเรานะคะ ขอให้บุญกุศลที่ท่านนะคะ ได้ทำมากับช้างนะคะ ขอให้ท่านได้รับนะคะ คืนนะคะ เป็นอ่ะหมื่นหมื่นแสนแสนล้านล้านเท่าเลยนะคะ คุณแม่ค่ะ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็นะคะช่วงเช้าๆนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ ก็นะคะอ่ะ อ่ะรถนะคะรถขนสับปะรดก็เอาต้นสับปะรดมาลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คุณยายสมใจนะคะ คุณยายขวัญเมืองก็ยังไม่เข้ามานะคะ เพราะว่าพ่อควานนะคะ ยังไปเกี่ยวหญ้านะคะ ยังไม่ได้กลับมานะคะ แต่ว่าต้นสับปะรดเขาเอามาให้ลงตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ท่านเมตตานะคะ ครอบครัวช้างน้องปุ๋ยนะคะ แม่ขวัญก็ขอบคุณท่านอีกครั้งนะคะ ที่ปางช้างของเรานะคะ เมื่อคืนก็ฝนตกนะคะ คุณแม่ค่ะบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ ก็แม่ขวัญจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ แม่ขวัญขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณนะคะ คุณแม่อุนะคะ คุณครูอิ๋วมากๆเลยนะคะ ที่ท่าน ส่งคะแนนมาให้นะคะ ให้นะคะ เป็นค่าต้นสับปะรดนะคะ อาหารช้างนะคะ คุณแม่ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ แม่ควานก็เพิ่งลงนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่ควานก็เพิ่งลดลงไปสองคันรถนะคะ ก่อนที่คุณแม่นะคะ โอนคะแนนมาให้ก็นานหน่อยนะคะ เพราะว่าช้างนะคะ ก็ เพิ่งทานหมดนะคะสองรถคันก่อนนะคะ เพราะว่า ลงช่วงที่คุณแม่โอนคะแนนมาพอดีเลยนะคะ ก็เลยลงคันนี้ช้าไปหน่อยหนึ่งนะคะ ยังไงก็ขอโทษขออภัยคุณแม่มากๆเลยนะคะ แต่ก็สั่งแล้วนะคะ สั่งลงเป็นวันนี้นะคะ เป็นของคุณแม่นะคะ ที่ท่านนะคะ อนุโมทนาบุญมานะคะทำบุญนะคะ โอนค่าคะแนนนะคะ ต้นสับปะรดนะคะค่ะต้นสับปะรดหนึ่งคันนะคะ ของคุณคุณ คุณแม่อุนะคะ คุณครูอิ๋วนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะแม่ขวัญก็ขอบคุณท่านอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราก็ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ